โถ่เว้ย นี่มันอะไรกันวะ ทำไมฉันถึงมาอยู่บนเตียงในโรงแรมได้ล่ะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยแถมสภาพของฉันตอนนี้ยังเหมือนเพิ่งผ่านศึกร้อนรักกับสาวสวยแปลกหน้ามาเป็นบาดเลยหืมเจ้าเจีย ฉันจำได้ว่าพวกเรา
หืมนี่เงียบไปเลยนะ เก่งมากเลยนะเดี๋ยวนี้นะฉันโมโหก็ไม่กลัวใช่ไหม
เข้ามหาลัยปีหนึ่งได้ไม่นานก็ทิ้งฉันเลยนะเกิดอะไรขึ้นกัน วีแชทนี้ถูกเธอบล็อกไปแล้วนี่ แล้วอีกอย่างทำไมเธอถึงส่งข้อความมาด้วยน้ำเสียงเหมือนเรา ยังคบกันอยู่แบบนี้ล่ะ วันเวลาแบบนี้ หรือว่าฉันเกิดใหม่อย่างนั้นเหรอ
เจียงเฉิง นายหมดแต่ชักช้า เรื่องสั่งอังเปาอยู่ได้ ไม่เคยใส่ใจความรู้สึกของฉันเลย นายไม่เข้าใจฉันเลยสักนิด นายไม่ได้รักฉันจริงๆ ตอนนี้ฉันเจอคนที่เข้าใจและรักฉันมากกว่านายแล้ว
นี่เพื่อน ถ้ารู้สถานการณ์ออกแล้วก็รีบไสหัวไปซะ การที่นายยืนอยู่ตรงนี้ มีแต่จะทำให้ทุกคนอึดอัดนะ เคยสาบานไว้ว่าจะอยู่กับเธอไปชั่วชีวิต จะรักและทะนุถนอมเธออย่างดี สุดท้ายก็โดนความจริงตบหน้าเข้าอย่างจัง แล้วรู้จักนิสัยของเธอแล้ว step ต่อไปก็ต้องหาข้ออ้างมาขออังเปาแน่ๆเลยเราไม่ผิดเลยจริงๆ มุกเดิมๆ ลูกไม้เดิมๆ ไม่เปลี่ยนแปลงเลย ไม่น่าเชื่อเลยว่าเมื่อก่อนฉันจะถูกความรักบังตา จนทำให้ไร้ศักดิ์ศรีได้ขนาดนี้ ในเมื่อตัดสินใจแล้วก็ทำมันวันนี้เลยดีกว่านะ
เจ้าเจียเราเลิกกันเถอะนะ เจียงเฉิง นายหมายความว่าอย่างไรนายน่ะเหรอจะมาขอเลิกกับฉันน่ะ
หมายความว่ายังไงน่ะเหรอ ก็ตามความหมายตรงตัวนั่นแหละ ถ้ายังไม่เข้าใจก็พูดอีกทีว่าเราเลิกกัน
ทำไม ที่ถามว่านี่คือให้โอกาสแล้วนะ รีบหาทางลงดีๆซะ เห็นข้อความฉันหรือยัง ช่วยจริงจังหน่อยได้ไหม
เจ้าเจีย ฉันจริงจังนะ เราเข้ากันไม่ได้จริง
ๆ ได้ นายเป็นคนพูดเองนะ เลิกก็เลิก จะมาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน
ชิ แล้วฉันจะให้โอกาสเธอกลับมาสวมเขาให้ฉันอีกรอบอีกไง เห็นฉันบ้าไปแล้วเหรอ เสียใจ เสียใจบ้านเธอนะสิ ตรวจพบเจตจำนงอันแน่วแน่ ได้เด็ดขาดของ host ยินดีด้วย host ได้เปิดใช้งานระบบ เทพทูสายเปย์สำเร็จแล้ว อะไรเนี่ยระบบเทพทูสายเปย์อย่างนั้นเหรอ ให้ตายเถอะ ชาติที่แล้วไม่เคยเจอเรื่องดีๆกับเขาเลย ชาตินี้เริ่มด้วยระบบแพ็คคู่ เกิดใหม่พร้อมกับพลังโกงนี่เรากำลังจะไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตแล้วจริงๆเหรอ ชื่อเจียงเฉิง อายุ 18 ปี ส่วนสูง 182 เซนติเมตร ค่าความหล่อ 85 คะแนน เลเวล 1 เงินสำรองระบบ0หยวน เงินที่ได้รับจากระบบ 0.1 หยวน ต่อวินาที ค่าประสบการณ์สำหรับเลื่อนขั้น 0 ต่อ 100,000 ถึงมันจะเรียบง่ายในบ้านๆแต่ว่ามันโหดขนาดนี้เลยเหรอ แค่วินาทีเดียวก็ได้เงิน 0.1 หยวนแล้ว ไหนเราคำนวณดูสิงั้นวันหนึ่งก็ได้ 8,640 หยวน เดือนหนึ่งก็จะได้ 259,200 หยวน ให้ตายสิ นี่มันสุดยอดเกินไปแล้ว ขอแสดงความยินดีอีกครั้งโฮสได้รับแพ็กเกจเริ่มต้น ต้องการเปิดหรือไม่ แน่นอนว่าต้องเปิดอยู่แล้วสิ ยินดีด้วยโฮสได้รับรางวัลเงินสดเริ่มต้น 10 ล้านหยวน รถซุปเปอร์คาร์ซู7อุลตร้า1คัน การ์ดช้อปปิ้ง critical ขั้นต้น ยอดใช้จ่ายสูงสุดต่อใบไม่เกิน 1 ล้านหยวน ในเครื่องสแกนค่าความเป็นมิตร บัญชีธนาคารของท่านไม่ได้ลงท้าย 5456 ได้รับเงินโอนจำนวน 10 ล้านหยวน ยอดเงินคงเหลือปัจจุบัน 10 ล้านหยวน 32,311 หยวน ข้อความโอนเงินจากธนาคารของแท้แน่นอน กุญแจรถหรูของจริง แต่ว่าไอ้เครื่องสแกนค่าความเป็นมิตร นี่มันอะไรกันเนี่ย หรือว่าจะลองใช้กับเธอคนนี้ดูนะ สแกนค่าความเป็นมิตร ชื่ออินเฉียวเฉียว อายุ 25 ปี ส่วนสูง 165 เซนติเมตร ค่าความสูง 93 รูปร่าง 94 ค่าความเป็นส่วนตัว 1 ค่าความเป็นมิตร 60 สถานะ สนิทสนมปกติ อ๋อ นี่สินะเครื่องสแกนค่าความเป็นมิตรน่าสนใจดีนี่ ค่าสถานะอื่นๆก็เข้าใจง่ายดี แต่ค่าความเป็นส่วนตัวนี่มันหมายความว่าอย่างไงกัน ค่าความเป็นส่วนตัว คือจำนวนครั้งที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเพศตรงข้าม อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวสิ ถ้าค่าความเป็นส่วนตัวหนึ่ง ก็หมายความว่า ผู้ชายคนแรกของอินเซียวเซียว ก็คือฉันอย่างนั้นเหรอ ขออภัย หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ วันนี้ในชาตินี้เป็นวันที่โทรหาเจ้าเจียก็ไม่รับ ส่งวีแชทไปก็ไม่ตอบพอดี เป็นช่วงเวลาที่อาจอั้นตันใจ จนต้องไปดื่มเหล้าย้อมใจที่บาร์แล้วก็ได้เจอกับอินเซียวเซียว แก้กุ้มอยู่ที่บาร์เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเธอจะเสียครั้งแรกให้กับฉัน แต่ค่าความเป็นมิตรมีแค่ 60 นั่นก็หมายความว่าอินเฉียวเฉียวนั้น แค่โดนเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจอะไรมาสักอย่าง แล้วก็เมาจนตัดภาพไปเท่านั้น ไม่ได้ตกหลุมรักฉันตั้งแต่แรกเห็น
เฮ้ย เดี๋ยวก็ถอนหายใจ เดี๋ยวก็ยิ้มแบบข่มขืน เดี๋ยวก็ส่ายหัว เหมือนตอนที่ดื่มเหล้าเปียบเลยนะ เป็นพ่อเทพบุตรนักรักโดยกำเนิดหรือยังไง
ตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอ พี่สาวครับ เราจะไปพูดถึงเรื่องอื่นตอนนี้กันทำไมนะ
แล้วทำไมดึกดื่นไม่หลับไม่นอนมาถอนหายใจเรื่องอะไรกัน
ผมก็แค่เสียดายที่ทำไมไม่ได้เจอพี่ให้เร็วกว่านี้ ถ้าพี่ไม่เชื่อก็ลองจับดูสิครับ
จอกเก่งจริง ๆ เลยนะ ทนไม่ไหวแล้วเหรอ
เนื่องจากโฮสขับรถเร็วเกินไปโฮสจึงได้รับรางวัล 1 การ์ด critical สำหรับซื้อรถซุปเปอร์คาร์ 2. skill ปลายลิ้นพลิ้วไหว skill นี้จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทุกเซลล์บนปลายลิ้นของโฮสทำให้ลิ้นมีความยืดหยุ่นและทรงพลังมากยิ่งขึ้น ให้ตายสิ แบบนี้ก็ได้อย่างนั้นเหรอ มี skill ปลายลิ้นผิวไหว นี่แล้วอีกเดี๋ยวก็มี skill ปลายลิ้นผิวไหวนี่แล้ว อีกเดี๋ยวอีเฉียวเฉียว ก็ได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนปลายลิ้นผิวไหวใช้ skill
ทำไมจูบเก่งขนาดนี้ แล้วก็ความรู้สึกตอนจูบมันต่างจากเมื่อกี้แบบคนละแบบเลย
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดไปละ การจูบของจริงน่ะ เพิ่งจะเริ่มต้นต่างหากละ ฮ่า เฮ้ชิบหายละอิ่นเฉียวเฉียว คิดว่าฉันเป็นเด็กขายของอย่างนั้นเหรอ รู้จักความหนานี่10,000หยวน ก็ใจป้ำเหมือนกันนะ
ขอบคุณสำหรับเมื่อคืนนะ ฉันพอใจมาก นี่คือค่าตอบแทนที่นายควรจะได้รับ
ยอมเสียครั้งแรกให้แล้วยังจะมาจ่ายเงินให้ฉันอีก ผู้หญิงที่ชื่อ อินเฉียวเฉียวคนนี้ น่าสนใจจริงๆ น่าเสียดายจริงๆ ที่ไม่ได้ขอช่องทางติดต่อของเธอเอาไว้ การ์ด critical ช่างเถอะ ตอนนี้สิ่งที่ฉันสนใจมากกว่าก็คือการ์ด critical นี่ต่างหากนะ ใช้เงินแล้วจะเกิด critical critical นี่หมายถึง จะได้เงินเพิ่มหรือว่าจะเป็นค่าประสบการณ์ หรือว่าจะเหมือนกับการ drop item ในเกมอย่างนั้นเหรอ การ์ดช้อปปิ้ง critical หมายถึง การใช้จ่ายภายในวงเงินที่กำหนด จะมีโอกาสได้รับเงินคืนทวีคูณตามจำนวนที่ใช้จ่ายไป อาจจะเป็น 10 เท่าหรือว่า 20 เท่าก็ได้ แล้วแต่ดวง แต่การ์ด critical ขั้นต้นมีอัตราสูงสุดอยู่ที่ 50 เท่า ถ้าซื้อแค่รถซุปเปอร์คาร์ราคา 10 ล้านหยวน ถ้าได้เงินคืนสูงสุด 50 เท่า ก็จะได้ 500 ล้านหยวน แล้วถ้าใช้การ์ด critical ขั้นต้นทั้ง 5 ใบ ให้หมดก่อน พอสะสมเงินได้มากพอแล้ว ค่อยไปซื้อซุปเปอร์คาร์ที่แพงกว่าเดิม ก็จะได้เงินคืนเยอะกว่าเดิมไม่ใช่เหรอ ในเมื่อได้เกิดใหม่แถมจะมีพลังโกงแบบนี้ จะปล่อยให้เสียของได้อย่างไรกัน ชาตินี้ ฉันจะกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีที่โด่งดังไปทั่วหล้า ได้ขอจารึกตำนานของตัวเองไว้บนโลกใบนี้ ช่วงเวลานี้ยังเหลือเวลาอีกนานก่อนที่บริษัทยักษ์ใหญ่บางแห่งจะเริ่มก่อตั้ง สิ่งที่ฉันต้องทำตอนนี้ ก็คือการรวบรวมเงินทุน เริ่มต้นให้มากพอเพื่อที่จะคว้าซื้อหุ้นก่อตั้งจำนวนมหาศาลให้ได้ในครั้งเดียว บริษัทใหญ่เหล่านั้นจะกลายเป็นบันไดให้ฉันทะยานสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้แน่นอน และในตอนนี้ นโยบายของเมืองเฉิงตูไม่จำกัดการซื้อบ้าน แต่จำกัดการกู้สินเชื่อตราบใดที่ไม่ได้กู้เงินจากธนาคารก็มีช่องทาง ให้ทำอะไรอีกเยอะเลย การ์ด critical วงเงิน1 ล้านทั้ง 5 ใบของฉันเนี่ยเหมาะกับการเอาไปซื้อบ้านพอดีเลย
พี่ชาย ไม่ทราบว่ารถคันนี้ของพี่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พี่ชายช่วยไปส่งฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันรีบกลับบ้านมากเลย ในแอปมันแจ้งว่าท่อน้ำทิ้งที่บ้านของฉันแตกนะคะ พี่ชายช่วยหน่อยได้ไหมคะ
เปิดใช้งาน เครื่องสแกนค่าความเป็นมิตร ชื่อเชินดีชี อายุ 23 ปี ส่วนสูง 168 เซนติเมตร ค่าความสวย 85 รูปร่าง 88 ค่าความเป็นส่วนตัว 28 ค่าความเป็นมิตร 90 สถานะใกล้ชิดสนิทสนม ลุกหนักขนาดนี้ ค่าความเป็นส่วนตัวก็ 28 ก็พอจะเดาได้อยู่หรอกนะ แต่ค่าความเป็นมิตร 90 เนี่ย นี่มันจะเกินไปหน่อยไหม เราเพิ่งจะเคยเจอกันเองนะ
โทษทีนะ แต่ถ้าต้องไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเพื่อนร่วมทางมาแล้ว 28 คนสำหรับฉันแล้ว มันอาจเกินไปหน่อยนะ เขารู้ได้ยังไงว่าฉันเคยมีแฟนมาแล้ว 28 คน ให้ตายสิ เขาเป็นใครกันแน่ แทบเซียนมาจากไหนแน่ นานๆที่จะเจอคนหล่อสักที พลาดได้ไงล่ะเนี่ย แม่หนู เมื่อกี้ได้ยินว่าท่อระบายน้ำมีปัญหาใช่ไหม ฉันขอเสนอตัวเลยนะ ลุงเป็นมืออาชีพด้านทะลวงท่อระบายน้ำทุกประเภทมา 30 ปีแล้วนะ ไอ้หนุ่มนั่นมันทำไม่ได้เดี๋ยวลุงช่วยทำเองนะ ไอ้ลามกไอ้ เอ๊ะทำไมแม่หนูถึงด่าลุงแบบนี้ล่ะ ไอ้หนุ่มนั่นยังให้ทำได้เลยทำไมลุงจะทำไม่ได้ล่ะ ลุงฝีมือดีกว่านะ บริการแบบมืออาชีพ ซื่อสัตย์สุจริตทำได้ดีไม่คิดเงินนะ ถุยน่ารังเกียจ ใส่หัวไปซะ
โฮ่โฮ่โฮ่แต่แกนี่นะ
เธอ พวกนายหัวเราะอะไรกัน มีอะไรให้ขำอย่างนั้นเหรอ
โถลุงครับท่อระบายน้ำที่จะนั่นพูดถึงนะกับที่ลุงพูดถึงมันคนละท่อกันครับ พวกเขาอยากจะเอ่ยเรื่องอย่างว่านะครับ เข้าใจนะครับ
ไอ้ยาเด็กสมัยนี้นะ เล่นการรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอโถ่ไอ้สวยจริงๆ
สำนักงานนายหน้าอสังหา
ยินดีต้อนรับครับพนักงานใหม่เสี่ยวเชี่ย
เป็นหนุ่มน้อยอีกแล้วเหรอ พวกขับรถที่บ้านมาอวดด้วย เสียเวลาเปล่าๆแล้วสิ ให้เสี่ยวเซี่ยต้อนรับแล้วกัน
พี่ชายฉันเพิ่งมาใหม่จะให้ไปดูเดี่ยวเลยเหรอคะ
ฝึกซ้อมกันมาตั้งนานจะกลัวอะไรเล่า ทำตามขั้นตอนไปก็พอแล้ว
ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย ดิฉันเสี่ยวเซี่ยจากบริษัทอสังหา เดี่ยนเจีย ไม่ทราบว่ามีอะไรช่วยไหมคะ
ช่วยแนะนำบ้านที่เหมาะสมให้หน่อยนะครับ
ไม่ทราบว่าคุณผู้ชายสนใจโครงการไหนเป็นพิเศษไหมคะ แล้วมีงบในใจประมาณเท่าไหร่งั้นเหรอคะ
เสี่ยวเซี่ยจะโทษพี่ที่ขี้โกงเลยนะ งานนี้น่ะไม่ง่ายเลย ไม่ใช่ลูกค้าทุกคนที่เข้าร้านน่ะจะปิดดีลได้ง่ายๆ เธอน่ะ ต้องเริ่มต้นเรียนรู้จากการเลือกลูกค้าก่อนนะ
จากห้องชุดนี้กับห้องชุดนี้ ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ขนาดกระทัดรัดราคาก็ไม่แพงเกินไป เป็นแบบที่นิยมที่สุดในตอนนี้คุณผู้ชายคิดยังไงงั้นเหรอคะ
ไม่ต้องเอาที่ถูกเกินไป ช่วยดูบ้านราคาประมาณ1 ล้านหยวนให้ผมหน่อยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะรีบดูให้เลยนะคะ
ไม่กี่นาทีต่อมา
โอ้ยเกือบลืมไปเลยค่ะ คุณผู้ชายมีข้อกำหนดเรื่องพื้นที่ไหมคะ
ขอเป็นทำเลที่ปล่อยเช่าง่ายๆ ไม่เอาห้องเปล่านะ ตกแต่งธรรมดา หรือว่าแบบครบครันก็ใช้ได้แล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ คุณผู้ชายเราสักครู่นะคะ
จึงดูอ่อนหัดมากเลย เธอเป็นเด็กใหม่งั้นสินะ ถึงจะสื่อสารกันไม่ค่อยราบรื่นเท่าใด แต่ก็จริงใจดี ไม่ได้ใช้เทคนิคการขายใส่ดองแบบนี้กับลีซะอีกนะงั้น เรามาดูค่าสถานะของเธอหน่อยดีกว่านะ อายุ 19 ปี ส่วนสูง 163 เซนติเมตร ความสวย 90 รูปร่าง 92 ค่าความเป็นส่วนตัว 0 ค่าความเป็นมิตร 50 สถานะคนทั่วไป เพิ่งจะจบมัธยมก็ออกมาทำงานแล้วเหรอ ไม่ธรรมดาเลยนะ
คุณผู้ชายลองดูชุดนี้สิคะ แบบห้องกับทำเลดีมากเลยค่ะ ใกล้กับย่านการค้า การตกแต่งก็เป็นสไตล์ที่กำลังฮิตในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ราคาอยู่ที่ 800,000 ถึงมากกว่า1 ล้านหยวนนิดหน่อยค่ะ
การ์ด critical เริ่มต้นใหม่ของระบบ ให้วงเงินสูงสุดแค่1 ล้านหยวน ถ้าเกินจากนี้คงซื้อไม่ได้แล้ว
คุณผู้ชายไม่ถูกใจเหรอคะ งั้นเดี๋ยวดิฉันช่วยหาแบบอื่นให้ก็ได้ค่ะ
เลือกพวก8-9 แสนก็ไม่คุ้ม แค่ส่วนต่างไม่กี่หมื่นเอง ถ้าได้ critical 10 เท่า ซื้อสัก5ห้องจะขาดทุนเท่าไหร่กันนะล้อเล่นนะ บ้านที่เกิน1 ล้านนี้ต่อรองเรื่องราคาได้ไหมครับ ถ้าคุยได้ผมจะซื้อทีเดียว5ห้องเลย
คุยได้ค่ะ คุยได้ค่ะ คุณผู้ชาย คุณผู้ชายจะซื้อ5ห้องเลยงั้นเหรอคะ
ถ้าคุยได้ห้องละ1 ล้านหยวน ก็เอา5ห้องเลยครับ จ่ายสดทั้งหมดนะ
จะจ่ายสดทั้งหมดงั้นเหรอคะ
ใช่ครับ จ่ายสดทั้งหมดเลย แล้วพอซื้อเสร็จปุ๊บ ก็จะฝากคุณไปเช่าด้วยนะ
ถ้าเป็นอย่างนั้น ค่าคอมมิชชั่นทั้งจากการซื้อบ้านและปล่อยเช่า โอ้โหพระเจ้า คุณผู้ชายคะเดี๋ยวดิฉันจะช่วยคุณผู้ชายทำให้สำเร็จให้ได้ค่ะ
เอาดอยเลย ไอ้หนุ่มนี่จ่ายสดซื้อบ้านตั้ง5ห้องฉันผิดไปแล้ว ฉันมองผิดไปแล้วเหรอเนี่ย1 ชั่วโมงต่อมา คุณผู้ชายครับ ผมเป็นหัวหน้าของที่นี่ครับ ผมกับเสี่ยวเชี่ย ช่วยคุยให้เรียบร้อยแล้วครับ บ้าน5หลังราคา5 ล้าน ค่าธรรมเนียมสำหรับคุณผู้ชายก็คือ 1% เชิญคุณผู้ชายดูเอกสารโอนกรรมสิทธิ์กับอ่านสัญญาก่อนได้ครับ เซ็นใดก็ได้ครับ ผมเชื่อใจเสี่ยวเซี่ย ถ้าจะซื้อครั้งหน้า ผมจะติดต่อเธออีกนะ
งานนี้ได้ค่าคอม 2% หักเข้าบริษัทแล้ว ฉันก็จะได้เอง 4-5 หมื่นหยวน ที่สำคัญครั้งหน้าเขาจะซื้ออีกเหรอ นี่มันโคตรรวยระดับเทพเซียนในนี่นะ
ใช้การ์ด critical ขั้นต้นสำเร็จแล้ว ยินดีกับผู้ได้รับโบนัส critical 35 เท่าจำนวนเงิน critical 35 ล้านหยวน ใช้การ์ด critical ขั้นต้นสำเร็จแล้วยินดีกับผู้ได้รับโบนัส critical 50 เท่าจำนวนเงิน critical 50 ล้านหยวน ใช้การ์ด critical ขั้นต้นสำเร็จแล้วยินดีด้วยผู้ได้รับโบนัส critical 45 เท่าจำนวนเงิน critical 45 ล้านหยวน ใช้การ์ด critical ขั้นต้นสำเร็จแล้วยินดีด้วยผู้ได้รับโบนัส critical 50 เท่าจำนวนเงิน critical 50 ล้านหยวน ใช้การ์ด critical ขั้นต้นสำเร็จแล้วยินดีด้วย host ได้รับโบนัส critical 50 เท่าจำนวนเงิน critical 50 ล้านหยวน ให้ตายเถอะก่อนหน้านี้ คิดว่าจะได้ critical สัก10เท่า ดูเหมือนว่าจะคิดตื้นไปหน่อยนะ โชคดีเมื่อครู่ ยังยืนยันราคาที่1ล้านหยวนต่อห้อง ไม่งั้นขาดทุนยับแน่ยินดีด้วย host อัปเกรดเลเวลแล้ว host จะได้รับเงิน 0.8 หยวน ในทุกวินาทีที่ host อยู่บนโลก ชื่อเจียงเฉิน อายุ 18 ปี ส่วนสูง 182 เซนติเมตร ความหล่อ 85 เลเวล 6 เงินสำรองในระบบ 4,890 หยวน สามารถถอนได้ทุกเมื่อ ระบบ 0.8 หยวนต่อวินาที ค่าประสบการณ์อัปเกรด 5 ล้าน ต่อ 10 ล้าน ดูท่าเสี่ยวเซี่ยจะเป็นดาวนำโชคของฉันสิได้ ใช้เงิน 5 ล้านกับเธอ ได้เงิน critical กลับมา 230 ล้าน แถมยังได้เงินอีกวันละ 70,000 กว่าหยวน ชีวิตที่เหมือนมีตัวช่วยนี่มันต่างจากชาติก่อนได้ฮะ งั้นขอใช้เงินตามใจตัวเองหน่อยก็แล้วกัน เสี่ยวเซี่ย ตามฉันมาหน่อยสิ มีอะไรเหรอคะคุณผู้ชาย เสี่ยวเซี่ย คุณเจียงเฉินช่วยให้งานห้าห้องของเธอสำเร็จ เย็นนี้ เธอต้องเลี้ยงข้าวเขาซะ แล้วดูแลเขาให้ดี เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีงามนะ เสี่ยวเซี่ย ไม่ใช่ครั้งหน้านะ แต่จะมีครั้งต่อๆไป ขอแค่อยู่กับฉัน รับรองเลยว่าเธอมีกินมีใช้สบายแน่นอน ฉัน คุณเจียงเฉินคะ วันนี้เราอย่าเพิ่งเลยนะคะ ไว้เราคุ้นเคยกันมากกว่านี้หน่อยดีไหมคะ อะไรคือวันนี้อย่าเพิ่งเหรอ อะไรคือคุ้นเคยกันมากกว่านี้ พูดอะไรนะขอเลขบัญชีเธอหน่อยสิ เดี๋ยวฉันโอนเงินให้นะ เอ๊ะ โอนเงิน เงินอะไรคะ ทำไมต้องโอนเงินให้ฉันด้วยคะ วันนี้เธอคือดาวนำโชคของฉัน ฉันต้องขอบคุณเธอนะ หวังว่าครั้งหน้าเราจะได้เจอกันอีกนะ คุณเจียงเฉิงพูดอะไรเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องสักคำเลย350,000เลยเหรอ การซื้อขายกับเธอ ครั้งนี้ทำไมฉันได้ critical กลับมามากกว่า200 ล้าน ให้เธอสัก350,000เพื่อสานความสัมพันธ์ที่ดี ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกได้ ค่าความเป็นมิตรบวก 85 คุณเจียงเฉิงคะ ขอ add WeChat ได้หรือเปล่าคะฉันอยากจะเลี้ยงข้าวขอบคุณคุณนะคะ เงิน 350,000 หยวนทำให้ค่าความสนิทสนมจาก 50 กลายเป็น 85 ได้ทันทีเลย พลังเงินนี่มันใช้ได้ผลจริงๆ ดูค่าที่เปลี่ยนไปแล้วรู้สึกดีจริงๆ เพิ่งสังเกตว่าคุณเจียงเฉินก็หล่อเอาเรื่องเลยนะเนี่ย เธออยากขึ้นมาไหม ถ้าเขาอยากทำเรื่องแบบนั้นตอนกลางคืนจริงๆ ถึงจะดูเร็วไปหน่อยแต่มันก็ไม่ได้แย่นี่นะ เสี่ยวเชี่ย วันนี้เหนื่อยแล้ว ฉันกลับก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่นะ คุณเจียงเฉิงคะ คุณเจียงเฉิงไปแล้วเหรอ ครั้งหน้าค่อยเจอกันเหรอ แม่ครับผมกลับมาแล้วนะ กลับมาพอดีเลย มา แตงโมแช่เย็นที่ลูกชอบน่ะ ขอบคุณนะครับแม่ ไปเที่ยวเล่นที่ไหนมาอีกล่ะ ไม่ใช่ว่าจะไปทริปหลังเรียนจบหรอกเหรอ คิดไว้แล้วหรือยังจะไปที่ไหนน่ะ ผมอยากไปเมืองหมัวตู้น่ะ จะเข้ามหาลัยหมัวตู้ก็ได้อยากไปดูบรรยากาศก่อนแน่ เรื่องนี้ลูกตัดสินใจเองเถอะนะ ค่าเดินทางเดี๋ยวให้แม่โอนให้นะ ส่วนที่เหลือลูกก็จัดการเอง
ที่รักเนี่ยก็นะ คนนี้ก็เอาแต่ให้เงินไม่สนใจอะไรเลย เดี๋ยวลูกก็เสียคนหรอกนะ ถ้าเลี้ยงจะเป็นลูกแหง่ติดพ่อติดแม่แบบนี้ เดี๋ยวก็หาลูกสะใภ้ไม่ได้หรอกนะ
โถแม่ จะพูดเรื่องน่าอายแบบนี้สิครับ ตอนนี้ผมไม่ใช่เจียงเฉิงที่โง่ในไร้เดียงสาเหมือนชาติก่อนแล้ว หนนี้น่ะ จะปล่อยให้แม่มันมีลูกสะใภ้ได้ยังไงกัน น่าจะจองตั๋วแต่เนิ่นๆนะ เมื่อคืน ซื้อแบบเร่งด่วนไปหน่อย ต้องน่าเดือดอัดแน่นอน ขอโทษครับ ขอโทษครับ เฮ้โจอิง
เอ๊ะ นาย เจียงเฉิงนี่นะ
ใช่ ฉันนั่งตรงนี้น่ะ
บังเอิญจัง ฉันก็นั่งตรงนี้เหมือนกัน ขอบคุณนะ
คุณคนสวยครับ ที่ของผมก็นั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกัน เป็นเกียรติมากเลยนะครับ ที่ได้เดินทางกับคุณน่ะ
เอ้ย
โจอิง เธอเข้าไปนั่งข้างในสิ เพื่อนที่นั่งนี่มันน่าจะเป็นของคุณคนสวยไม่ใช่เหรอบนเครื่องบินน่ะ เขาไม่อนุญาตให้เปลี่ยนที่นั่งมั่วซั่วหรอกนะ ฉันมากับเธอทำไมล่ะ เราอยากนั่งยังไง ต้องรายงานนายด้วยเหรอ คุณผู้หญิง ไปทำอะไรที่หมัวตู้งั้นเหรอครับ
เรื่องงานนะคะ เจียงเฉิง แล้วนายล่ะ อยู่บ้านว่างๆน่ะได้อยากออกไปเที่ยวเล่น ดีจังได้ไปเที่ยวเล่นนี่เอง
ผมเรียนซ้ำชั้นมา1 ปี เพิ่งจะจบก็ไปเที่ยวที่เมืองหมัวตู้เหมือนกัน ผมชื่อเซียนเซินนะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณคนสวย คุณคนสวยครับ ผมต้องเตือนคุณเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าที่เมืองใหญ่น่ะมีการหลอกลวงเยอะมากเลยนะครับ ผมไปมาหลายครั้งแล้วโดยเฉพาะเรื่องโรงแรมน่ะแหล่งรวมปัญหาเลยนะครับ แต่ว่าโรงแรมที่ผมพักนั้นมันค่อนข้างดีเลยพ่อผมจัดการให้ทุกอย่างเลยแถมจะมีรถมารับที่สนามบินด้วยนะ คุณพักที่ไหนเหรอครับ ให้รถของผมแวะไปส่งดีไหม ไม่อย่างนั้นนั่งแท็กซี่ไป แพงมากเลยนะ ไม่ต้องดอกนะ ห้องที่ผมจองเอาไว้ ก็มีบริการรับส่งเหมือนกันนะเธอมากับผม ไม่รบกวนคุณดอกนะ จริงเหรอ จองโรงแรมไว้ที่ไหนล่ะ อามานอย่างยุนน่ะหาอามานอย่างจุน โรงแรมระดับท็อปอามานอย่างจุนที่ใช้เงินลงทุนกว่า 3.3 พันล้านหยวน และผสมผสานโบราณ สถานอันเก่าแก่หลายพันปีจากหมู่บ้านสีเจียงเข้าด้วยกันอย่างลงตัว นั่นน่ะเหรอ แต่ว่าผมเคยไปพักมาแล้วนะครับ ห้องหมิงเกอ ราคาคืนละ 9,000 หยวนก็ยังไม่มีบริการรับส่งเลยนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จองห้องวิลล่าแบบสวนเอาไว้นะ่ะ จริงเหรอครับเนี่ย
วิลล่าแบบมีสวนราคาคืนละ 80,000 หยวนเลยนะ เจียงเฉิง ไม่น่าเชื่อเลยว่านายจะเป็นลูกเศรษฐีเหมือนกันนะ
นี่ พูดอย่างกับว่าเธอไม่ใช่ลูกเศรษฐีเลยนะ โจอิงไม่ใช่แค่เราประจำโรงเรียนเรา แต่ยังเป็นลูกเศรษฐีที่มีชื่อเสียงในเมืองอีกด้วย ตอนสมัยเรียนก็มีทั้งลีมูซิน และโรลส์รอยที่บ้านมารับมาส่งตลอดเลย โจอิงผู้สูงศักดิ์ศรี เป็นคนที่ผู้ชายต้องก้มหน้าด้วยความรู้สึกต่ำต้อยเมื่อสบตากับเธอ แทบจะไม่มีใครกล้าจีบโจอิงเลย เธอเองก็ไม่เคยแสดงท่าทียิ่งยโส แค่ตั้งใจเรียนจากสงบเสงี่ยมคนเดียว แต่ก่อนในสายตาเรามีแต่เจ้าเจียคนเดียวเท่านั้น จึงไม่ได้สนใจโจอินมากนักได้ยินมาว่าตอนม.5 บ้านเธอมีปัญหา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เธอก็เดินมาโรงเรียน
ตอนนี้ฉันเป็นลูกเศรษฐีที่ไหนกันล่ะ
แย่ละสิเมื่อกี้พูดเรื่องไม่เข้าท่าให้แล้วสิ ต้องรีบเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
สมัยก่อนน่ะโรงเรียนเราสนุกมากจริงๆ
เฮ้ยในที่สุดก็คลี่คลายสถานการณ์ที่ได้แบบนี้ได้แล้ว ขอดูความเป็นมิตรของโจอิงหน่อยสิ ชื่อโจอิง อายุ 18 ปี ส่วนสูง 172 เซนติเมตร ค่าความสวย 96 รูปร่าง 96 ความเป็นส่วนตัว0 ความเป็นมิตร 75 โห ค่าความเป็นมิตรตั้ง 75 เลยเหรอ ปกติเพื่อนร่วมชั้นก็มีค่า 65 เท่านั้นเอง โจอิงนี่เธอ หรือว่าเธอแอบสนใจเราอยู่นะ
สวัสดีครับ ผมเองเจียงเฉิงครับ สวัสดีค่ะคุณเจียงดิฉันวังอีเหวียนเป็นผู้จัดการส่วนตัวของวินด้าที่คุณจองเอาไว้นะคะ
โจอิงแล้วเธอพักที่ไหนเหรอ
พักบ้านเพื่อนแถวผู้ตรงน่ะ มันคนละทางกับอามานอย่างหยุ่นเลยนะ เดี๋ยวฉันนั่งแท็กซี่ไปเอง นายไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะเจียงเฉิง
มาเถอะโจอิงเราเป็นเพื่อนเก่ากันไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ คุณหวังครับ ช่วยไปส่งเพื่อนผมที่ฟู่ตรงก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
จริงเหรอเนี่ยสาวสวย จะไปถูกไอ้คนอวดขี้หลอกลวงคนนั้นหลอกเอาได้นะขึ้นรถไปกับมันเดี๋ยวมันก็วางยาไม่ได้ต้องหาทางปกป้องสาวสวยเอาไว้ ไม่แน่ว่าคืนนี้เธออาจจะพลีกายให้เราก็ได้ 25 นาทีต่อมา
เจียงเฉิงดีจริงๆที่ได้เจอนายเรา add WeChat กันไว้นะ ว่างๆเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงข้าวขอบคุณ
ได้เลยเธอพูดเองนะ จำไว้ให้ดีอย่าลืมซะละ
จะลืมได้ยังไงล่ะวันนี้ต้องขอบคุณนายจริงๆนี่นะ
เรื่องเล็กน้อยนะงั้นไว้เจอกันใหม่นะ โอ้ไม่นะ สาวสวย ปล่อยไปง่ายๆได้อย่างไงกันโอ้ค่ำคืนสุดโรแมนติกที่จะได้เจอกับสาวสวยหายไปแล้วอ่ะ เยี่ยมมากตัดสินใจมาพักที่อามานหยานยุนนี่ถูกต้องที่สุดแล้ว คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปจริงๆ
คุณเจียงคะน้ำในอ่างอาบน้ำเตรียมไว้แล้วค่ะคุณอาบน้ำได้เลยนะคะ
ดีเลยอาบน้ำก่อน เอ๊ะ มีบริการแบบนี้ด้วยงั้นเหรอครับ
การช่วยถอดเสื้อผ้าเป็นหนึ่งในการบริการของเราค่ะแต่กางเกงในคุณต้องเปลี่ยนเองนะคะ
อ๋อ เออ ไม่ใช่สิ
การขัดหลังก็เป็นหนึ่งในการบริการแต่ไม่รวมการอาบน้ำให้นะคะคุณเจียง
อ๋อสบายจังเลย จะว่าไปแล้วพอมองดูดีๆผู้จัดการหวังก็สวยไม่เบาเลย ถ้ามีบริการอะไรพิเศษอีกแล้วก็
คุณเจียงคะเพราะว่าเราถูกชะตาการถึงได้ทำแบบนี้นะคะ ตัวคุณร้อนจังเลยน้ำร้อนเกินไปเหรอคะ
ให้ตายสิ นี่ฉันกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย